อายนิดๆค่ะสำหรับรายชื่อนักแสดงนะคะสำหรับรายชื่อน้องๆนะคะก็มีมาทั้งหมด เก้าคน ค่ะเก้าคนนะคะ มีโดยมีรายชื่อน้องๆดังต่อไปนี้นะคะน้องออมนะคะน้องพรีมน้องบีมน้องกิฟ สิบหกและสิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะวันนี้นะคะก็ขอเชิญมาชมได้นะคะวันนี้เราจะจัดเป็นคืนสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมีความสนุกสนานความบันเทิงมามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่านอีกมากมายเช่นเคยนะคะอ่าตอนนี้นักแสดงเรามาแล้วนะคะอีกหนึ่งท่าน
มาแล้วครับน้องเรามาแล้วฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ พร้อมพร้อมหรือยังคะคุณครู อ๋อสวัสดีค่ะ
ธรรมเนียมนะครับไปลามาไหว้ของคนไทยนะครับ
ตามธรรมเนียม ค่ะ ต่อไปขอเชิญต้อนรับการแสดงระบำตรีกีปัส สำหรับงานของเรานะคะก็จัดขึ้นมาด้วยกันสามวันแล้วนะคะคุณโนตวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วที่สำคัญงานนี้ไม่ได้จัดขึ้นบ่อยครั้งนะคะหนึ่งปีจะมีหนึ่งหนเท่านั้นนะคะ
หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับศิลปวัฒนธรรมเรานะ
ใช่ค่ะ
ครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดแต่งกายจากห้องเครื่องแม่เอสบายทองนะครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดพร้อมแล้วช่วยส่งซิกให้พวกผมด้วยนะครับ เห็นเครื่องประดับสวยๆอย่างนี้นะครับห้องเครื่องชุดแม่เอสบายทองนะครับติดต่อได้นะครับกับอาจารย์วีระนะฮะ
ค่ะอาจารย์วีระบัวงามนะคะจากภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์นะคะ
ครับ
พร้อมหรือยังคะท่านอาจารย์ ค่ะ
ครับยังไม่พร้อมนะฮะ
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ค่ะ
ยิ้มหวาน ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลสาธิตราชมงคลธัญบุรีด้วยนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะสำหรับการแสดงที่จบไปนะคะ ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ค่ะ
ครับเดี๋ยวน้องๆเข้าแถวนะเพื่อจะกราบขอบคุณท่านผู้ชมที่มานั่งชมนั่งดูกันนะครับ ครับ นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเรายังมีการแสดงของของที่ไหนครับคุณเติ้ล
ค่ะต่อจากนี้นะคะก็จะจะมีการแสดงของคณะบริหารธุรกิจนะคะวันนี้เขาเตรียมการแสดงมาอย่างมากมายเลยทีเดียวหลายชุดด้วยกันเลยนะคะ
อ๋อครับ เห็นแต่งตัวกันสวยๆนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวรอสักครู่สักอึดใจหนึ่งนะครับเราจะได้ชมการแสดงของคณะบริหารกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงของคณะบริหาร